ถ้าอยากเติบโตบางครั้งคุณต้องทำสิ่งนี้นะคะ จริงๆแล้วที่เราพูดกันมาตลอดคือให้เลือกทำจากสิ่งที่คุณชอบทำจากสิ่งที่มันใช่ในความเป็นคุณมากที่สุด แต่คุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งคุณก็ต้องเริ่มทำจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก่อน เพื่อที่คุณจะได้ทำสิ่งที่ใช่ไปตลอดทั้งวัน เอาจริงๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ป๊อป consult กับนักเรียนใช่ไหมคะนักเรียนมีเรื่องที่เขาอยากจะทำอยู่แล้ว เขาอยากจะวาดรูปแนวเนี้ยเขาอยากจะวาดแบบนี้ขาย แต่มันใช้เวลาและมันก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมในทางกลับกันมันมีโจทย์อีกข้อหนึ่งคือ เราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีงานอยู่อันหนึ่งที่เขาทำแล้วมันจะทำให้เขามีรายได้ขึ้นได้เร็วกว่า เราก็เลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ให้ไปทำสิ่งที่ไม่อยากทำก่อน มีข้อตกลงเดียวคือทำสิ่งที่ไม่อยากทำ10 ชิ้น แล้วก็ส่งงานขึ้นไป พอหลังจากนั้นหลังจากทำ10 ชิ้นเสร็จแล้วทั้งวันอยากจะทำสิ่งที่อยากจะทำให้ไปทำต่อได้เลย แต่มีข้อตกลงเดียวคือต้องฝืนใจทำอันที่คุณไม่อยากทำให้เสร็จก่อน แล้วเวลาที่เหลือคุณเอาไปทำสิ่งที่คุณอยากทำเพียงแค่นี้ค่ะไม่เวลาไม่นานเลยนะเขาก็มีรายได้กลับขึ้นมาแล้วมันทำให้ใจฟูค่ะทำให้ใจฟูทำให้มีความสุขที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำเฉพาะสิ่งที่คุณอยากจะทำแต่คุณต้องมาดูว่าสิ่งที่คุณไม่อยากทำมันช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มไหมมันช่วยให้ชีวิตคุณไปต่อได้หรือเปล่า เพราะถ้ามันไปได้และมันไม่ได้ฝืนอะไรมากมายถึงขั้นแบบโหมันต้องลำบากใจมากๆ คุณก็แค่ไปทำสิ่งนั้นให้เสร็จก่อนเพื่อที่คุณจะได้มีเวลาทำสิ่งที่คุณอยากจะทำทั้งวัน แค่นั้นเองค่ะ ความสำเร็จมันจะมาได้เร็วขึ้น ลองไปเช็คดูนะคะ บางทีมันก็ต้องเลือกทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบ เพื่อจะได้ทำอะไรที่ชอบไปตลอดทั้งชีวิตสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ